เจ๊เก้คลื่นเต่า โอ้โหอย่างเท่เลยครับพี่หยำฉา อะไรนะ ฮะ โอ้โห ไม่นะ <laughs> ฉากตุยในตำนาน <laughs> โอ้แค่นี้ละ เอ้ยตายสักเถอะ อ้าวคุณพ่อที่แท้จริงมาช่วยแล้วเร็วเข้าพิกโกโล
สวัสดีเราสาวกดราก้อนบอลทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับดราก้อนบอล Z Kakarot ใน part ที่ 5 แล้วนะครับ ก็มาต่อกับ part ที่แล้วเลยนะครับผมไป
รางวัลในเรื่องโอ้โหได้มาเพียบเลยเนี่ยโอเค และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอีก ในที่สุดใกล้ถึงวันที่ชาวไซย่าจะมาถึง เอาล่ะใกล้วันตัดสินเข้ามาเรื่อยๆแล้วพวกชาวไซย่าจะมาถึงโลกในวันพรุ่งนี้อะ
さて、いよいよ決戦の日が近づいてきたぞ。サイヤ人たちは明日地球に降り立つ。
แย่ละฮะอะไรอ่ะ อะไรนะเป็นอะไรไปเหรอ
お前が蛇の道を通って帰る時間を計算に入れていなかった。
ลืมคำนวณเวลาที่เจ้าจะต้องใช้กลับโดยผ่านทางงูนะสิ ใช้มือแต่ละของข้าเพื่อบอกให้พรรคพวกในโลกใช้ดราก้อนบอลช่วยชีวิตให้สิ
わしの背中に手をつけて地球の仲間にドラゴンボールで生き返らせてくれるように伝えろ。
เข้าใจแล้ว โอเคแต่หลังท่านไคโอครับ ออกมาสิเทพเจ้ามังกร ว้าวเชนรอนหรือเทพเจ้ามังกรนั่นเองว้าวเท่มากเลยอะ วงแหวนบนหัวหายไปแล้วคืนชีพแล้วละรีบไปเลย ครับขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับท่านไคโอ ไว้เจอกันนะ และแล้วเวลาแห่งการตัดสินก็ใกล้เข้ามา
そして決戦の時は近づいた。
ค่าประสบการณ์โอ้โหได้โคตรเยอะเลยโกคู cutscene ครับมาแล้ว โอ้โห ลงจอแบบอลังการงานสร้าง ออกมาแล้วครับ งออย่างเท่ ตอน
激しき死闘、
การต่อสู้อันดุเดือดสองชาวไซย่าผู้นำมาซึ่งความสิ้นหวัง
絶望を呼ぶ二人のサイヤ人。
ชื่อว่าโลกสินะ
地球って言ったな。
เป็นดาวที่ไม่เลวเลยนี่นะ
まあまあの星じゃないか。
ทักทายผู้ลูกเจี๊ยบที่ร้องจะเจี๊ยบน่ารำคาญนั่นหน่อยไหม เฮ้ย ไจแอนท์สตอร์มครับ โอ้โหเย็ดแค่ อย่างแรกหาคนที่มีพลังต่อสู้ที่สุด เจ้านั่นคนที่ฆ่าราดิส หรืออาจจะเป็นลูกชายของเจ้าคาคารอตก็ได้ เจอแล้วล่ะ ไปเถอะนับปะ ไปเล่นกับเขากันหน่อย อ้าวพุ่งไปแล้วผมขอเรียกว่านับปะแล้วกันนะครับผม พลังจิตรุนแรงเข้าใกล้มาเรื่อยๆต้องไปบอกคุณพิโกโลแล้ว โอเคครับประสบการณ์โกฮังนะฮะ พิโกโลก็ด้วย
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาสักครู่นะครับตอนนี้ผมปวดฉี่ขออนุญาตนะครับ
โอเคกลับมาแล้วครับไปฉี่มาเรียบร้อยเอาละไปลุยเรื่องกันต่อในที่สุดก็มาแล้วสินะพวกชาวไซย่านะ คุณพิกโกโล มาแล้วพวกมันตั้งใจจะมาที่นี่ ไงไม่ได้เจอกันตั้งนานนะพิกโกโล คนที่อยู่บ้านผู้เฒ่าเต่า คุณลิลินไง นายดูล่ำขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เหมือนกับโกคูตอนเด็กเลย
みたいだぜ。
เลิกคุยกันได้แล้ว
そこまでだ。
คุณมาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับ อย่างนี้นี่เองดูเหมือนว่าจะรอนานเลยสินะ <laughs> เสียงเบจิต้าต้องรอเรือนิดนึงนะฮะ ยังงั้นเหรอ ฮะ เจ้านั่นมันชาวนาเม็กไม่ใช่เหรอ ชาวนาเม็กเหรอ รู้แล้วล่ะ ชาวนาเม็กที่มีพลังต่อสู้ไม่ธรรมดาและมีพลังมหาศาลในการสร้างลูกแก้วมหัศจรรย์ คนที่สร้างดราก้อนบอลอะไรนั่นน่ะคือแกใช่ไหม เรื่องดราก้อนบอลได้เหรอดราก้อนบอลนั่นน่ะคือเป้าหมายสำคัญที่สุดของเรา เอามาให้พวกเราซะ ถึงจะบอกว่าเป็นชาวนาเม็ก แต่ถ้าไม่อยู่ตัวเดียวก็เป็นเหมือนแค่แมลงวันสำหรับพวกเราแล้วนะ คนที่สร้างดราก้อนบอลไม่ใช่ข้า
この俺様じゃない。
ข้าเน้นการต่อสู้เป็นหลักต่างหาก ก็ลองดูสิว่าเป็นแค่แมลงวันหรือเปล่า จริงสิ ขอดูฝีมือของเจ้าพวกนี้หน่อยก็แล้วกัน
拝見させてもらおうか。
<laughs> เบจิต้านี่ก็ชอบเล่นเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย ไซไบแมน พวกนี้จะเอาเรื่องใช่ย่อยนะเนี่ย ฮะ เฮจินทังเจ้าสือด้วยเหรอ โยมาช้าไปหน่อย คุณหยำฉา คุณหยำฉา คุณหยำฉาที่ปูอันพูดถึงน่ะเหรอ อ๋อ นายคือลูกชายโกคูเหรอ นั่นสิ เหมือนจริงๆด้วย
เหมือนเปียบเลย
ผมชื่อซุนโกฮังครับ
おやおや、
อ้าว ทางนั้นก็มากันเพียบเลยนี่นะ
そっちもたくさんお出ましだな。
จะจัดการให้หมดในคราวเดียวเลย
一気に片をつけ
โกฮัง เจ้าก็แสดงการฝึกวิชาให้ดูสิ
お前も修行の成果を見せてやれ。
ครับผม งั้นฉันก็ลุยด้วย
だったら俺も行くぜ。
ฉันเองก็ฝึกวิชาสุดโหดมาเหมือนกัน
俺だって厳しい修行をしてきたんだ。
จัดการมันเลย
痛めつけてやれ、
ใส่ใบแมน
サイバイマン。
โอเคเข้ามาเลย เอาละต่อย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  เอีย
ご飯、
โกฮังปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
俺に任せろ。
ขึ้นต่อไปโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบล็อกกันบล็อกกันโอเคบล็อกครับบล็อกเอาไอ้ตัวนี้ก่อนมาไอ้นี่ไงเตะไอ้โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแค่เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม เฮ้ยอย่าเก่งแต่ลุมสิว่าไอ้พวกไอ้ไปแมนนี่ไง โอเคใช้เวลาจับเพื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรครับไอ้ โอ้โหยัดแค่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยลุมมันลุมเดี๋ยวก่อน มาต่อยโอ้โหยัดแค่แม่งปล่อยพลังเฮ้ยไอ้ข้างๆอย่าลุมอย่าลุม ต่อยไปโอ้เดี๋ยวมันลุมอีกแล้วมันลุมอีกแล้วเดี๋ยวโอ้ยอย่าเก่งแต่ลุมสิว่าไอ้พวกเวรนี่มาต่อย แค่โอเคโอ้ย ไม่บอกเลยนะโกฮัง
なかなかやるじゃないか、ご飯。
ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งมาชมตอนนี้โดนลุมอยู่โอ้ยมาขึ้นเต่าโอ้โหแม่งขึ้นเต่าไม่ได้เฮ้ยจะลุมอย่างนี้ไม่ได้เลยมาไม่ไหวแล้ว limit break มาตะกี้ใครลุมฮะใครลุมโอ้โหยัดเข้แม่งลุมกัน3ตัวโอ้โหยัดเข้เดี๋ยว เฮ้ยไม่ไหวแล้วไอ้พวกเวรนี่มาพุ่งกันไปโอ้โหแม่งพุ่งไม่ได้อีก โอ้โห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 จะอะไรขนาดนี้โอ้โหโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยจะเก่งแต่ลุมไม่ได้เลยเฮ้ยไอ้พวกไฟไวแมนมา นี่ไงไปอยู่ไส้เวน แตก มาไอ้ตัวมานี่ดิลุมใช่ไหม ลุมหมาพุ่งเข้าไป มาจะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยไอ้เวนนี่มาไป โอ้โหยัดแค่ พุ่งเข้าไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหปล่อยพลังอีก โอ้ย โอ้ยปล่อยแล้วนักหนาวะเนี่ย ปล่อยด้าโอ้ ยวันนี้ด้าไงเฮ้ยอะไรอ่ะเกี่ยวกับระบบรวมพลัง Z เอ๊ะอยู่ตรงไหนเอ่ยเฮ้ยอยู่นี่ไง กด LB กับ RB รวมพลัง Z ครับเอาละเอาละนะครับจัดไปโอเคโกหังต่อย เครือย้ำชาร์จต่อยซ้ำ ลำแสงถล่มบ้านเย้เค โคตรเท่เลยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วมาโอ้โห เดี๋ยวก่อนโอ้โหปล่อยพลังไม่ได้เลย เอาแยะเอาแยะมาสันโคปิด ปิดไม่ได้โอ้โหสตันทั้งสองคนเลยบ้าเฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปอย่างนี้โอ้โห โคตรน่ารำคาญเลยบ้า ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โหปล่อยอยู่นั่นแหละโอ้โหดูมัน โอ้โหเดี๋ยวก่อน อ่ะล็อกไปครับเอาละมาต่อยไปโอ้ย
で終わりだ。
เอานี้ก็เรียบร้อย ชัยโยโอ้ยแม่งโคตรน่ารำคาญเลย <laughs> เก่งแต่ลุมนี่หว่าปะโถ โอเคเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะทำให้สนุกได้นิดหน่อยนะ
どうやら少しは楽しませてくれそうだな。さあ、
เอาล่ะใครจะเป็นรายต่อไปล่ะ
次はドイツだ。
ให้ฉันจัดการเอง
俺にやらせてくれ。
จะทำให้เห็นว่าควรเลิกเล่นกันเพียงเท่านี้ได้ละ
ここらでお遊びはいい加減にしろってとこを見せてやりたい。
เย้เคพี่ยำฉาจะ show off คราวนี้จะพุ่งไปตั้งแต่แรกเลย
今度はハナから飛ばしていくんだ。
เหมือนพวกกิกกี้เลย เย้เคขึ้นเต่าโอ้โห อย่างเท่เลยครับพี่ยำฉา พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้น่ะไม่ได้เก่งอย่างที่พวกนายคิดไว้หรอกนะ
お前たちが思っているほどこの化け物たちは強くなかったようだな。
ที่เหลือฉันจะจัดการเองคนเดียว
残りも俺一人で片付けてやるぜ。
อะไรนะ ฮะ โอ้โห ไม่นะ <laughs> ฉากตุยในตำนาน <laughs> คุณยำฉา เจ้านี่มันอะไรกัน ระเบิดตัวเองซะแล้ว ได้เวลาเลิกเล่นแล้วสินะ
そろそろお遊びは終わるとするか。
ได้เวลาเอาจริงแล้วล่ะ
いよいよ本番ってわけだ。
ใครจะเป็นรายต่อไป
次はドイツだ。
โอเคสู้กับนับปะครับ มาเลยเอาล่ะ จะเริ่มจัดการใครก่อนดีโอ้โหยัดแค่
ドイツから片付けてやる。
แกร่งจริงๆ คุณหยำฉา ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ หัตตะวัน ถ้าหากินเลยท่าเนี้ยเอาละพลังดัชนีเต็มเต็มครับโอเคต่อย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 นี่ไง พุ่งเข้าไป อ้าวชนกันเอาละต่อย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  body impact นี่ไง เอาละเอ้ย ใช้ไม่ได้โอเคแอสซิเพื่อนไม่ได้ครับ ชาร์จก่อนชาร์จก่อน limit break เลยละกัน โอเคต่อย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 โอ้โหยัดเคอะไรอีกเนี่ย พุ่งชน บาสันโค เป็นไงล่ะพวกแกจบแล้วล่ะหลบกันหลบกันหลบกันโอเค บ้านะ หรือว่าจะใช้การไม่ได้เลย ไม่จริงนะ โอ้โหอะไรหนานี่ไงปิวเลย โอเคกดปีซ้ำพุ่งเข้าไป โอ้โหอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันลมแสงถล่มมันโอ้โหมันเข้ามาเลยเฮ้ยหลบได้ครับมาต่อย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 โอ้โหยัดแค่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเฮ้ยใจแอนสต็อปอีกแล้วลบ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 โอเคหลบได้ครับมาชาร์จเลย โอเคลมแสงถล่มมันไปไงบ้างฮะพุ่งเข้าไปนี่ไงสนกันมาต่อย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 โอ้โหเบิร์ด ระเบิดพลังจิต โอ้โหเต็มเต็มครับอ้าวพลังคลื่นเตาเรียบร้อยครับวู้ Rank S เลยทีเดียวแหมสนุกนะเนี่ย level up นะครับ level 9 level 8 level 9 โอเค เอาล่ะ
さて、ここからが本番だ。
จากนี้จะเอาจริงแล้วนะ จะจัดการให้สิ้นในพริบตาเลย
一瞬で片付けてやるぜ。
เราปักฮุกเข้าไปครับเห็นทางบล็อกได้ เอาเฮ้ยต่อยขาดคุณเคน ว้า โอ้ยไม่ต่อยขาดได้ไงวะ จบสักที เอาเฮ้ยเจ้าซื้อ จะทำอะไรนะ เจ้าซื้อ ลาก่อนนะครับคุณเคน คุณต้องไม่ตายนะครับ อย่านะ เจ้าซื้อ เรียบร้อย เจ้าเสือ แล้วแม่งก็ไม่เป็นอะไร <laughs> ตายเพื่อ อย่าทำอะไรไม่เข้าท่าเอง
くだらねえことしやがって。
เจ้าสึ ฉันจะล้างแค้นให้นายเอง แล้วฉันจะตามไปนะ ไม่ปล่อยให้นายเหงาอยู่คนเดียวหรอก
寂しい思いはさせんぞ。
โอ้ ระเบิดพลังจิต โอ้ เต็มเต็มครับ เออ ตกใจหมดเลย จิตใจชะมัดตุยครับ โหดร้ายชะมัดนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยโกคู รีบๆมาแล้วเซ่
悟空？
โกคู เหรอ คนที่พวกนายเรียกว่าโกคู
お前たちが言う悟空というのは
คือคาคารอตสินะ
カカロットのことだな。
ใช่แล้ว แล้วไงล่ะ
なんだ。
อย่างนี้นี่เอง
なるほど。
เป็นไปตามที่ได้ฟังจากสัญญาณไร้สายเลยเคยเชื่อมด้วยดราก้อนบอลแล้วสินะ
やはり無線で聞いた通り、ドラゴンボールで生き返ったらしいな。
เจ้าหน้าที่เอาชนะไม่ได้แม้แต่ราดิส
ラディッツにさえ歯が立たなかったあいつが来たところで、
ถึงกลับมาใหม่แล้วจะมีประโยชน์อะไรเหรอ
何の役に立つというのだ？
น่าจะต่างไปจากเมื่อก่อนแล้วสินะ
お前とは違うはずだ。
ไม่สิ ต้องต่างแน่ๆ
絶対に違う。
ต้องแก่ขึ้นกว่าเดิมมากแน่ๆ
もっともっとずっと強くなってるさ。
พวกแก
貴様、
อย่าดูถูกซุนโกคูนะ
孫悟空をなめるなよ。
พูดขนาดนั้นแต่ไม่เห็นมาสักทีเลย
その割にはちっともやってこねえじゃねえか。
มาสิ คนพ่อต้องมาแน่ๆ
来るよ。
น่าสนุกดีนี่
面白い。
งั้นฉันต้องรอจนกว่าจะมาก็ได้
奴が来るまで待っててやる。
แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะ
ただし3 時間だけだ。それ以上は待ってやらん。
ไม่รอไปมากกว่านี้หรอก 3 ชั่วโมงเหรอ
3 時間
ถึงจะรอไปก็ไม่มีความหมายหรอกนะ
待ってたって何の意味もねえじゃねえかよ。
บ้านะ
バカバカしい。
ฉันจะเล่นตอนนี้แหละ
俺は今遊ぶぞ。
นับปะ ไม่ฟังที่ฉันพูดเลยงั้นเหรอ
俺の言うことが
ก็
すまねえ。
ขอโทษที เผลอลืมตัวไป
つい調子に乗っちまって。
ท่าทางความหวาดกลัวของเจ้าตัวใหญ่เมื่อกี้
今のあのでかいやつの怯え方。あのチビ、
แต่ว่าเจ้าตัวเล็กนั่นแกร่งยิ่งกว่าถึงขนาดนั้นเลยกันเหรอ
さらにもっととんでもない強さだというのか。
หน่อย ขอร้องละโกคูรีบมาหน่อยเถอะ
悟空、
ให้พวกมันได้เห็นว่า
あいつらよりもっともっと強くなったところを見せてくれ。
นายแข็งแกร่งขึ้นกว่าพวกมันอีกอย่างมากเลย คุณพ่อ
お父さん。
อ๋อ ให้เราเลือกได้ครับว่าจะเริ่ม quest เลยไหมหรือว่าไปฟาร์มก่อนนะฮะโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เราคุยในเรื่องหลักเลยเนาะ ใช่ปะ
くそ、
หน่อย ทำไรอยู่นะโกคู
何をしてるんだよ悟空。
นี่
なあ、
ถ้าเป็นอย่างนี้เราหนีกันเลยดีกว่าไหมไม่ว่า
こうなったらやっぱり逃げようか。
奴らは
อย่างไงเจ้าพวกนั้นตั้งใจจะกำจัดมนุษยชาติให้ราบคาบ
どっちにしても人類を全滅させるつもりだ。
คุณพ่อ
お父さん。
พิกโกโล ถ้ามีท่าทีไม่ดีนายหนีไปเลยนะ
お前はいざとなったら逃げてくれよ。
หมายความว่าไง
どういうことだ。
だって
ถ้านายตายพระเจ้าก็จะตายด้วยใช่ไหมล่ะ
お前が死んだら神様も死んじゃうだろ。
ถ้าไปอย่างนั้นดราก้อนบอลก็จะหายไปด้วยนะสิ
そしたらドラゴンボールまでなくなっちまう。
เอ๊ะ ชิ ถ้าคิดว่าจะมาห่วงเรื่องนั้น
余計な心配をする暇があるなら
ก็มาคิดที่จะเอาชนะสิ
覚悟を考えろ。
ああ、
เข้าใจแล้ว
わかった。
คุณพิกโกโล แล้วเวลาก็ผ่านไปเกือบ3 ชั่วโมงโดยที่โกคูยังไม่มาถึง เอาละมีให้คุยอีกนะครับ ไม่มีเวลาเหลือแล้วนะ
残り時間はもうないぞ。
สำรวจพื้นที่โดยรอบหรือว่ารอจนกว่าโกคูจะมาถึงนะเดี๋ยวสำรวจก่อนแป๊บนึงนะมาดูนี่หน่อย <laughs> มาดูนี่หน่อย ไม่นะคุณยำจ๋าแล้วแม่งตายท่าโคตรตำนานเลยยายแค่ <laughs> ตำนานจริงแหละอันนี้โอเค ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วงั้นเราไปลุยในเรื่องหลักกันเลยครับผม ไปกันเลย
残り時間はもうないぞ。
รู้แล้วเราจนกว่าโกคูจะมาถึงครับ ไป อ๋อน้ำปะถอดเสื้อแล้วครับ หมดเวลา
時間だ。
ดูเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์นะ
無駄だったようだな。
ขาคารถผู้ขี้ขลาดก็ไม่มา
臆病者のカカロットは来なかった。
เอาล่ะ
さて、
เราจะทำให้รู้ถึงรสชาติแห่งความเจ็บปวดเข้าไส้เลย
じっくりと痛めつけてやる。
อะไรนะ พลังนี่ มัน
とんでもない気が遠くから近づいてくる。
พลัง อันรุนแรงกำลังใกล้เข้ามาจะจริงด้วย
本当だ。
สุดยอดเลยแต่เป็นพลังที่รู้สึกคิดถึง
すごいけど懐かしい気。
เจ้านั่นไง
奴しかいない
ศูนย์โกคูไง
孫悟空だ。
คาคารอตล่ะ
カカロットか。
ไหนล่ะ
どれ？
เวจิต้า เรื่องที่ผู้หญิงพูดเป็นความจริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจหรอกว่าใช่คาคารอตหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้า
カカロットかどうかは知らんが、もうすぐここにやってくるだろう。
เป็นตัวที่มีพลังต่อสู้ประมาณ 5,000
戦闘力5000 ほどのやつが。
เอ้า บ้าน่ะ นั่นมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ นับปะ
ナッパ、
ข้าจะพวกนี้ซะ
そいつらを殺せ。
ถ้ามันร่วมมือกับคาคารอตเดี๋ยวจะเป็นเรื่องวุ่นวาย
カカロットと手を組まれると厄介なことになりそうだ。
ดราก้อนบอลล่ะ ไม่เป็นไร
構わん。俺に考えがある。
ฉันมีความคิดอยู่ ถ้าได้ไปดาวนาเมก
そのナメック星人の故郷ナメック星に行けば、
บ้านเกิดของชาวนาเมกนั่น จะต้องมีดราก้อนบอลที่ทรงพลังมากกว่าอยู่นั่นแน่
もっと強力なドラゴンボールがきっとある。
ถ้าคาคารอตคืนชีพจริงๆแล้วก็
カカロットがもし本当に生き返ったとなれば、
แปลว่าตำนานนั่นเป็นความจริง
あの伝説は真実だったわけだ。
คุณพิกาโลหนีแล้วครับผมจะสกัดมันไว้จนกว่าคุณพ่อจะมาถึงเอง ถ้าคุณพิกาโลตายพระเจ้าก็ต้องตายแถมดราก้อนบอลก็ต้อง แค่เจ้าคนเดียวจะไปหยุดมันได้ยังไงกันล่ะ บอกว่าจะหยุดฉันคนนี้งั้นเหรอ ตลกเกินไปหน่อยแล้วโว้ยไอเด็กแปรได้ โอเคบวกกันนับป้ายอีกรอบครับ ผมจะจัดการจนกว่าคุณพ่อจะมาถึง โกหัง ถ้าโกหังลงมือแต่ก็เอาด้วยยังไงก็จะฆ่าพวกแกทั้งหมดอยู่แล้วงั้นเหรอ มาดิต่อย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 โอ้โหมันเบิดต่อยซะเออหลบหลบหลบโอเคลำแสงถล่มมันตอนนี้ตัวยังเล็กแต่ก็เล่นหนักไม่เบาเลยนี่เอาแขนขาชาไปนิดนึงเลยแต่ก็มีสายเลือดของชาวไซย่าอยู่ในตัวนี่ก็จะทำให้สะดวกขึ้นสักนิดละนะ
この俺を楽しませ
เอากันแค่นี้แหละโอ้หลบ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 โดนนี่วะเดี๋ยวกันโอเคลำแสงถล่มมันไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย แอสซิดได้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้โหเต็มเต็มเลยเดี๋ยวมัดตะวันครับอัดตะวัน นี่ไงสตาร์ทเลยมาต่อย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 นี่ไงปิว เอาละ พุ่งเข้าไปต่อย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  โอเค บอกครับ หัดมานรั่วนี่ไงปิวเลยมาพุ่งเข้าไปต่อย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  เจ้า พุ่งเข้าไปต่อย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 ทุบกระโหลกเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหยัดเค เป็นไงล่ะพวกแก จบแล้วล่ะ จบอะไรแล้วนี่ไงมาต่อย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 โอ้โหยัดเคเดี๋ยวกัน โอ้ยมาต่อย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  เฮ้ทำอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ โอ้วานิด้าเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอเค มาสันโค โอ้โหเต็มเต็ม อย่าเพิ่งตายสิให้ฉันจะเล่นต่อยนิดหน่อยสิโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เต็มเต็มเลยเฮ้ยหลบได้จ้ามาสิฮะ limit break ครับจังหวะนี้แหละ มันหมดแรงแล้วมาต่อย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 นี่ไงปิวเลยวู้ฮู้ฮู้เฮ้กดบีพุ่งเข้าไปต่อยเลยเบิร์ดอีกแล้วเหรอเอาละ นี่ไงทุบกระโหลกโอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ลองขึ้นเตาเลยครับเต็มเต็ม อะไรอีกวะ โอเคประโยคเดิมฮะใช้ท่าเหรอนี่รวมพลังเซตเลยเอาแล้วนะครับ จัดไปเอาละต่อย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 เชื่อ บุญลินเตะไปพิกโลเตะไปเอาละมาสันโค โอ้โหไม่ตายเหรอมาต่อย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 โอเคมันช้าครับบล็อก มาต่อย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ท่านี้อีกแล้วเหรอ จบกันแค่นี้ลบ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  หลบได้ครับมาต่อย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 นี่ไงลำแสงถล่มบ้านโอ้เกือบตายละโอเคพุ่งเข้าไป นี่ไงเอาละโอ้โหอะไรวะ ยังไม่หมดฤทธิ์เดชอีกโถ่ย เอาแกเอา พลังขึ้นเต่าเลยครับ เด็ดเค เอาอีกแล้วท่านี้อีกแล้วลบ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 โอเคหลบได้ครับ พุ่งเข้าไปโอ้โหอะไรวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เกือบตายเดี๋ยวเดี๋ยวหลบได้จ้ามาสิ โอ้โห เว้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เว้ยเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันโอ้โหท่านี้แล้ววะ เฮ้หลบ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  เฮ้หลบได้ครับ มาเซนโค ยังไม่ตายอีก พุ่งเข้าไป จังหวะนี้แหละปิดสวยเยโต แรงเอสเอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ก็สนุกมากนะครับ พักซีนครับ
เจ้าเปียก พอแค่นี้ละ เฮ้ยตายสักเถอะ
อ้าวคุณพ่อที่แท้จริงมาช่วยแล้วเร็วเข้าพิกโกโล โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมาก โห นี่ครับคุณพ่อที่แท้ทรูปกป้องลูก <laughs> คุณพิกโกโล โอเคจบ mission จ้าเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมแถมให้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมไป
หนีไปสักโกหัง
คุณพิกโกโล ทำไมล่ะ
รีบ เร็วเข้า
อย่าตายนะขอร้องแหละอย่าตายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ part หน้าบอกเลยว่าเดือดกันแน่นอนครับผมเอาละบ๊ายบายครับ